สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator นะครับวันนี้เราจะมาขับรถใหม่ไปออกงานนะครับผมแต่วันนี้เราจะไปวิ่งมันฝรั่งนะครับผมเป็นมันฝรั่งนะทุกคนนะ
นี่ รถเรามีตะแกรงด้วยโอ้โหเท่อะ
ใช่เป็นเอาไปวิ่งมันฝรั่งเป็นงานเที่ยวแรกของรถเรานะครับ โน่นน้อยเกมอยู่โน่นฮัลโหล
เรียกพี่ไหมอ่ะ ฮัลโหล
<laughs> โน่นน้อยเกมอยู่โน่นโอ้ยกล้ออ่ะเอ้ยก็เท่
เออ ดูทางบ้านผมก่อนที่มันเป็นร่องพี่
เดี๋ยวนะ โอ
มัน้
ยเกิน
เป็นร่อง
ไปเดี๋ยวเรา
ไป
ออกเดินทางกันเลยเนาะเกมมารอแล้ว
เรียกพี่ไม้อะทุกคน
เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราถอยออกไปเลยแล้วกันง่ายดีไม่ง่ายหรอก <laughs> ก็ มันไม่มีที่กลับรถนะครับนี่
เราไปอยู่ด้านหน้าแทนนะเดี๋ยวพี่ไม้ต้องถอยไปโดนเราแน่นอน
<laughs>
เออ
นี่ วิ่งมันฝรั่งนะครับผมไปส่งโรงงานนะครับ
ใช่ครับ อ่าพี่ไม้ถอยแล้ว
โอ้ถอยลงไร่ข้าวโพดเขาแล้ว
มันเป็นเนิน
อันนี้ผมใช้ล็อกลูกนะครับผม นี่
อ้าวเดี๋ยวให้พี่ไม้นำครับ
ถอยลุยป่าข้าวโพดเขาแล้ว มาเป็นแปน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 เราไม่มีแต่นะครับมีแต่แต่ลม แต่ลมก็คือแต่ปากเรานี่แหละนะครับ มาเลยมาเลย นี่แล้วเรามีไฟด้วยนะ
พี่อยากขับไปดีพี่รถผมตามไม่ทันนะผมไปดูทางเลยนะ
<laughs> เอ้ยรถพี่มีไฟวิ่งด้วย
ขอไม่เกิน ขอไม่เกิน90 พี่ขอไม่เกิน90
ก็เท่ ได้เลยตอนนี้วิ่งอยู่80
เลยครับพี่
เอ้ยรถเรา remap มาด้วยนะครับผมแรงมาก วิ่ง200กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่รถเราตามพี่ไม้อยู่นะ
ล็อกกี้นี่มันแรงจริงๆเลยล็อกกี้
ล้อหกล้อผมมันเท่จริงๆเลยนะ
<laughs>
จริงหกล้อผมเท่มากเลย เป็นสไตล์เหนือพี่แนวเหนือติดมิชลินเต็มหน้า
แตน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 มาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
โอเคครับผมเดี๋ยวนะ รถพี่ไม้ออกตัวเร็วมากรถเราตามไม่ทันแล้วทุกคน
ไหนไหนนะเกมโน่นรถนะเกมนะครับ
เฮ้ย เออ พี่ไม้อย่าขับไปอย่าทิ้งผมไป
นี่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 ระวังเลยระวังเลยโอ้ย
อะไร
โอ้ย
เลยกับก้อนหินแล้ว
ปีดก้อนหินเอาเก็บ
เออ
ว่าแล้ว
ไม่เห็นนะเนาะ
โอ้กลัวเสียเปรียบ พี่ว่าเกมน่าจะไม่ชนนะโอ้โหชนตามพี่เลย
พี่แล้วเราขึ้นตรงไหนพี่ไปขึ้นตรงไหนพี่
นี่ไงสวนมันอยู่ด้านหลังนี้ เดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะครับ
เอ้ย
นี่นะครับผมก็เขาแพ็คใส่ถุงไว้นะครับผมโน่นตรงน้อยเกมอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรา
นึกว่า
ถอยรถไป
นึกว่าให้พุ่งนึกว่าให้พุ่งลงน้ำไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยบอแมนบอแมน
หือ
เกมเอาล็อกไหนเดี๋ยวพี่จะเอาล็อกแรกแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เกมขวางทางพี่แล้วตอนนี้
ผมเอาล็อกนี้นี่
<laughs> นี่นะครับผมก็เป็นถุงดำๆนี่นะครับผมที่เป็นมันฝรั่งนะเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งโรงงานนะครับ
จริงๆมันเป็น จริงๆมันเป็นยางมะตอยครับทุกคนครับก็จินตนาการว่าเป็นมันฝรั่งไปนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันฝรั่ง
จริงพี่เนี่ยเป็น
โอเค
<laughs> บริษัททำถนนนะเนี่ย
เอาครับมันฝรั่งนะผมขึ้นมันฝรั่งนะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นมันฝรั่งแป๊บนึงนะทุกคนนะ
<laughs>
นี่มันฝรั่งเชื่อพี่นี่เดี๋ยวดูเลยตรงกระบะมีมันฝรั่งอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ครับ โอ้จกหน้าเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมันฝรั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูดิเดี๋ยวผมจะให้ดูมันฝรั่งนะ
รถเรา รถเราขนหนักมากทุกคนดูดิหน้ายกเลยทุกคน
นี่อันนั้นก็เป็นรถน้อยเกมนะครับผมโน่นขึ้นเสร็จแล้วมันฝรั่งนะครับของเราก็เต็ม10 ล้อเลยน่ะทั้งตัวแม่ตัวลูกนะครับแต่ว่าตัวแม่นี่ใส่เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยมันฝรั่งนะครับผม
ผมนี่ตูดยกอ่ะรถผมอ่ะ โคตรเอา
มาพร้อมยัง
เอาแล้วพี่ พี่อย่าขับเร็วนะรถผมตามไม่ทันนะผมบอกเลย <laughs> มันขนหนักนะ
รถพี่ขนหนักก็ตามไม่ทันเหมือนกัน โอ้ยว่ะหนักเอาเรื่องนะเนี่ยมันฝรั่งเนี่ย แปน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 ไปแล้วครับ รถพี่ขนหนักนี่รู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่นะ
เบรก ใช่พี่ผมเบรกไม่อยู่เลยรถ
โอ
เออพี่รอผมด้วยรอผมด้วยโอ้ผมออกตัวอย่างกลางเลย
้ย ไหน เกมโอ้โหขนาดออกตัวอย่างหนักนะมาเร็วกว่าพี่อีกโอ้ยคือสิ่งแท้
ผมออกตัวโคตรหนักอะรถผมอะ
ทำไมสิ่งแท้
สุดแล้วพี่รอบผมมาสุดแล้ววิ่งได้80
มาเบรกนะเตรียมตัวเลี้ยวเตรียมตัวเลี้ยว
ดูรถผมมาดีพี่
โอ้ my god เบรกไม่อยู่เกม
พี่ไม้เลยครับทุกคน
<laughs> เอ้ยเบรกไม่อยู่ ถอยก่อนถอยก่อน
แล้ว เราจะเลย
เลยทางเลี้ยวตลอดเลยเรานี่
เราจะเลยแบบพี่ไม้ไม่ได้นะครับ
ไม่จริงๆแล้วพี่ไม่ได้เลยหรอกแต่ว่า รถมันเบรกไม่อยู่
แล้วเราขนหนักนะ
<laughs> มันหนักอ่ะแล้วก็เบรกไม่อยู่มันหนักเกินอ่ะ
ผมก็เบรกไม่ค่อยอยู่เหมือนกันเลยพี่
แหม <laughs> มาเกมมา เอ้เกมจะให้บอทขับตามเหรอ
ใช่
<laughs> เออพี่รู้ทันเนี่ยเป็นไง
<laughs> ตัวว่า เออนี่เนี่ยถ้าให้บอลขับตามมันจะเซไปทางไหนไม่รู้มันจะแบบ มันหนักเกินไปมั้งผมว่า
น่าจะใช่
จะชะลอ
โอ้โคตรแรงเลยอ่ะ
รถดำคอก ดำคอกขนมันครับขนมัน ขนโหดเหมือนโกรธอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนเอ้ย
<laughs> มาแล้วโอ้เบรกเบรกเบรกอุ้ยเบรกอุ้ยอุ้ยเกือบเบรกไม่อยู่พี่ดิฟเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเอ็ดเค
ไหนพุ่งไหม
โคตรเท่อ่ะ
ไหนลงตรงเอาลงตรงไหนอะพี่
ฮะ
ลงตรงไหนอะ
เอ้าทำไม
พี่ติด
เดี๋ยวนะ
พี่ล็อกลูกไว้อยู่พี่
ไม่พี่ปลดล็อกแล้วนะ เนี่ยทำไมลูก
รถหนักมาก
อ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
เดี๋ยว
นี่ <laughs>
อะไรอะพี่
ไม่น่าทำไมมันดิฟ
อ๋อพี่ไม่ได้ปลดล็อกลูกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอยู่
แล้วก็ อันนี้ไง นะทางเข้าโรงงาน
แล้วไปนู่นแล้วทุกคนตามไปทันไหม
อยู่ไสว่าโอ้นี่ไงเห็นแล้วนู่นๆนะครับผมเป็นโรงงาน
ตรงไหนนอ
นี่ แล้วตามพี่มาแล้วตามมา
อ๋อเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
มาแล้วครับมาแล้วมันฝรั่งมาแล้วครับ มันฝรั่งมาแล้วครับ แต่เราต้องถอยหลังเข้าไปเทนะทุกคนถอยหลังแบบถอยพ่วงเอวอ่อนเข้าไปเลยนี่เป็นไง
โกดังใหญ่มากโคตร
โอ้ยเบรกไม่อยู่ โอ้น้อยเกมเขาชิลมากเลยอะ อาจารย์เกมคือชิลแท้อาจารย์เกมเนี่ย
เป็นหกล้อสายลุยพี่รถผม
อ๋อหกล้อสายลุย โอ้โอ้โอ้เสาเสาเสา
เออ
เสาโรงงานเสาโรงงาน
เออพี่รถผม ถอยมาขึ้นรถผมถอยมาขึ้นจอดถ่ายรูปเมื่อกี้โอ้ตายตายตายตั้งลำใหม่
โอ้ยรถพี่นี่ขึ้นยากแท้
คือ
อันนี้ถอยแทงซ้ายเข้าเลยนะเนี่ย นี่ถอยแทงซ้ายเข้าเลยเกมเป็นไง
ตัดตรงตัดตรง
ยอด โอ้โหสุดยอด มาแล้วครับมันฝรั่งมาแล้วครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆขนไปค่อยๆเทนะครับ
เอา นี่เป็นไง
ครับ
มันฝรั่ง
เฮ้ย เรียบร้อยเราเสร็จแล้วเราขนเสร็จแล้วทุกคนเราเทเสร็จแล้ว
เกม ใจเย็นนะท่านอย่าเพิ่งปิดนะท่าน
ยังไม่ปิดที่
<laughs>
เรากลับบ้านอยู่
กลับบ้านก่อน โอเค เราจะเอาตัวลูกมาจอดไว้ก่อน
พี่เทตรงแม่ยัง ไม่ได้เทตรงแม่ยังพี่
เท เดี๋ยวเอาตัวลูกมาแอบไว้ก่อน
ลงถ่ายรูปรอนะ
ได้เลย
ออกงานนะครับก็ออกงานวันแรกก็เป็นงานหนักเลยละโอนที่ดูแล้วกัน
โคตรหนักอ่ะ
เอารถพี่ไม้ถอยมาแล้ว รถไฟมาบมาบมาบมาแล้วทุกคน
นี่รถพี่มีไฟวิ่งด้วยเนาะไหนวะ
หน้าไปหน้า
นี่รถมีไฟวิ่งด้วยเป็นไง ก็เท่
เอาตรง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 เลย ตรง ตรงขึ้นเลยตรงขึ้นเลยตรงเลย
ยัดไปจัดไป โอ้เหยียบน้อยเกมโอ้เกือบไปแล้ว
เออ
พี่แตกแล้ว
<laughs> หัวแตกพี่ของแตก
อ๋อ
เออดูเขาเทครับ
นี่เรียบร้อย
เราขึ้นรถเรากลับบ้านดีกว่าทุกคน ไปนะ ไปนะ
ไปเลยไปเลย พี่ต่อพ่วงก่อน
เออ
Let's go ไปเลยไหนนะเกมโอ้โหไปโดนแล้วไปไวแท้
แล้วจิ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋ว
ดูแต่แจ๋วครับ
โอ้โหโคตรหล่อ
โอ้ยเสียงภายในแบบ โคตรดังอ่ะ ลั่นมาก
โอเคผมนึกว่าท้ายจะตกมาป้ายแล้วรถผม
โอ้เบรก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 อุ้ยดีนะรถเปล่า เอารถหนักมานี่เบรกไม่อยู่แน่นอน
รถพี่ไม้มาแล้วผมว่ามาแล้วแล้วผมก็เลยบ้านตัวเองไปแล้ว คือแต่ด้านหลังไม่อยู่ด้านหน้าผมอะ <laughs> เลยทางเข้าบ้านเอง
<laughs> รอกล่องไปรษณีย์ละ
เออ
โคตรเกะกะเลย
ตอนที่ลงรถ
เย้ เรียบร้อยไหนไปดูหน้าเกมที่ไหนทางเข้าบ้านโอ้โหดูสิครับ แบบว่า โคตรลงทุนอ่ะทุกคนดูดิ
เราจะ เดี๋ยวผมจะเอาดินมาเทแถวๆนี้อยู่พี่
<laughs> เกมต้องไปขนดินมาเทนะเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะพี่เนาะ
อ๋อ ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
see you ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ